อ่ะ P B Card Games นะครับ ชิงกระจกนะครับ รอบแปดคนสุดท้ายนะครับ เหลืองเจอเขียวเขียวเริ่มก่อนนะครับ
นี่เปล่า
กระจกน้อง
เลี้ยวเลี้ยว
แต่มันไม่เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอจบรอบนี้มันจะเริ่มสนามว่าพี่จะคลี่ของที่จะแจกนะพี่ก็เอามันคร่าวๆแต่ว่าพอมันยี่สิบตัวเราเรียงลำดับได้แต่ top top แปดอาจจะเยอะ
ข้อสอง
top แปด อันดับน้องมีอันดับแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คลี่ดีกว่าแป๊บเดียว มันก็จะ ว่ามันจะมีรางวัลที่ว่า
แล้วเด็กลูกรักไหนก่อน
top แปด top ที่หนึ่งเลือกที่สองเลือกแล้วก็ที่สามมันยังมีมันจะส่งไปเรื่อยอ่ามันจะเป็นจำนวน
แล้วมีคนของเก่าเหมือน ถ้าของเก่าเหมือนขายแดงมาแล้ว
น้องฟอร์ดไหม
มีตัวใหม่ มีตัวใหม่
ซื้อหน่อยซื้อก่อนนะพี่ได้ใส่ถุงให้หนึ่งสองสามสี่
ถ้าตีแล้วลุกได้ไม่ว่าตีตีเฉยเลย
หนึ่งสอง
น่าเล่นนะแต่ไม่มีของเก่า
อ้าวแล้วเล่นกับผมกล้าไม่ได้
ได้
คนละสายกันไหม
เอามาเจ๊ของเราแล้ว
ผมไม่ผมมีแต่รอยเอาไม้อ่ะ
เปิดสาม
มีที่กล่องนะ
อ๋อเริ่มใหม่เลย แล้วให้หาอีกหนึ่งเหรอ
น่าจะได้พี่เอามา
การที่มีคำว่ายูธเบิร์ก
อ๋อ เดี๋ยวเราหน้าร้านก่อนอาทิตย์หน้า
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ สี่นะ
หรือซื้อซื้อแค่สอง
ปัดตัวเองห้าพัน
ที่มันเป็น
หนึ่ง
มาช้าเกินอ่ะ
สองสามสี่
ใจขายเป็นวีไหม
ขอสไลด์แก้ว
ผมจัดวีไม่ได้
ผม ยากตอนนี้ยากจังต้องดูแต่ละโต๊ะตอนนี้มีกี่โต๊ะ
มีแต่
มันจะกลายเป็นมีมีหมดเลย
ไม่กี่ไม่กี่
เพราะว่าเด็กมันใส่พรีเมียมมันมันแบกกับท่า แต่มันกลายเป็นแบบใส่ไปเนี่ยสองใบในกอง แต่เนี่ยสองใบในกองกับเจ็ดสองสาม
สิบแปด
อย่างอื่นไม่ใส่ ใส่แล้วเล่นกับทาวาด้วยเพราะว่าทาวามันพอเสร็จเวทแล้วตัวเนี้ยตีแล้วสั่งมาสิบเวทเลย
เอ้ยไม่ใช่
ข้ามเลยแค่นั้นแล้ว ไม่มีท่าอื่นแล้ว
อ๋อไอ้นั่นนี่
อะไร
เป็นแปด
ห้าพันพอ
สามหมื่น
มึงห้าพันก่อนห้าพันเล่นเลยแล้วไอ้เหี้ย
สามร้อยเส้นละสามร้อยหมดเท่ากับสามเก้าร้อย
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าอันนี้เท่าไหร่วะยี่สิบสี่ สไตล์ก็สามร้อย
ใช่ใช่สไตล์มันอ่าคู่หนึ่งไงคู่หนึ่ง คู่ คู่หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าอย่างละสองก็อย่างละสี่
รอดแล้วมึงอ่ะ
อย่า
คลิปก็ลงแล้วแชร์ในกลุ่มก็แล้ว
พ่อผมหลับเรียบร้อยเลยไม่มีใครว่างไปส่งแล้วแม่ก็ทำงานอยู่ ผมนั่งเออแบบนั่งเล่นเกมรอแล้วแบบเมื่อไหร่จะตื่น ผมก็เลยแบบโอเคมาเอาของแล้วก็ได้
เออไม่ใช่บาเตียน
วันนี้แพ้อะไรแพ้ดวงเปิดเจ็ดเมฆเลย
ตัวบัตร
แพ้ดวง
เอาไป
ไม่ทัน
บวกมือ
อ๋อ
ไม่มีกระดูก
แพ้ดวงแพ้ดวง แพ้ดวง
ต่อหน้าได้
ก็
ไม่ใช่แล้ว
อายุฮาวา
ไม่สาม
เซทูวันรอ เปลี่ยนหมดที่อะไร
ยี่สิบสาม
อันนี้ปลายมือจาก
กี่ข้างเท่าไหร่
ปลายมือ
สิบห้าสิบสามยี่สิบแปดได้ปล่อยได้ ได้ได้พลัง สามแปดแล้วก็
สี่
ที่เดียวตรงนี้ที่เดียว อ่าจะเป็นมีหนึ่งฟอนยี่สิบ
ให้แบนว่ะ
ซีวีหนึ่ง โดนเหยียบ หยิบสองสูงกว่าหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็เบิ้ลโดเทอราพี
มึงก็พูดไปเลย
มันเป็นสามตัว
ไอตอนไอ้นี่แหละนั่งเล่นกับพี่ต่ออยู่สองยี่สิบสองไม่เข้า
อ๋อ
เอาไปจบแล้ว
อย่าเลย
โอเค
โอ้ยเล่นนะพี่พี่เล่นมูหลัง อย่า
ลายสองไม่ไป
ไปเอาโซโลร้านนู้นดีกว่า
ดูหน้ากองสามเลย เมนูคุย
ร้านนู้นทำไมร้านไหนมึงคิดว่าร้านไหน อะไรมึงมีปัญหาอะไรเออมีปัญหาอะไรอ่ะ
แต่ว่าผมเชื่อ
ชาแนลเซล
อะไรนะ
เปิดห้า หยิบยุดเบิร์ด
เอาอย่างนั้น
ยังไงไม่คือแบบ
ให้ผมไม่ได้ซื้อดีกว่ากูตะโกนอ่ะตะโกน
ห้าพันห้าพัน
ก็ไม่รู้หรอก
แล้วก็อารีนาไง
จริง
นอน
ตัวเองปัดห้าบาท
จะลา
ใต้กล่องสัตว์
พี่ทำไม เราจะทิ้ง
อะไรวะ
โตเรีย
ได้ได้
เฮ้ยได้ดิ
สตาร์ทแบทเทิล
นี่ก่อนเลย
มอนทอ
แน่นอนแน่นอน
บายมือบาย
มีหน้ามากินข้าวไม่
บาย
ยี่สิบสาม
ได้
อยากรู้
ปล่อย
อันนี้แล้วสอง
ในเซล
แต่ซื้อตองมันจะต่อยกู
ห้าโมงห้าโมงครึ่งอ่ะไม่เกินไม่เกินทุ่มสิบวิอ่ะ
เก่งกว่าดีกว่า
ที่ก็หนึ่ง
ก็คือ
อดทนให้ได้
บายมือ
อดทนให้ได้
เราเราส่งแล้วนี่มันพวกค้าที่ดี
หมื่น
ก็อยากให้พยายาม
ของนี้ โอเค
แล้วอยากให้เด็กบอกเด็กว่าเดี๋ยวพี่คนละครึ่งให้ทุกคนเอง
หนึ่งแต้ม
พี่ก็ชักทุนค่ารถอยู่อ่าคนหนึ่งใจเย็น
ไม่น่าเลย
ขาดคนเดียว
เอ๊ะมึงขยับดิ เอ้ยเราแพ้แล้วใช่ไหม
สิบกว่าหน้าสิบตัว
น้องจ้ารอนิดนึงนะลูกนะ
ปัดฐานะห้าพัน
กี่ที
แสดงเข้ากอง
ตอนนี้คือ
สอง
เช็คคิวเวอร์
โอ้ย
เอา
ก็ได้
ปัดใต้กล่อง
อันนี้โปรโมได้ตอนแข่งจบ
ต้องแข่งจบต้องแข่งจบ รอนิดนึงรอนิดนึง
ใช่ไหม
นี้สิบยี่สิบห้าสามสิบสามสามสิบแปด ใช่แล้วก็เมื่อตีถ้าแวนเคยลงสนาม
อ่าไม่ต้องแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยว
แล้วผมกับพี่โอ๊ตอะ
พี่ใส่พี่ใส่ของรักของหวนไม่เลย
ฝั่งน้องต้องแข่งฝั่งของพ่อต้องแข่ง
แวนจะออกแวนยี่สามได้หนึ่ง
อันนี้แค่ยี่สิบสาม
ยี่สามมีหนึ่งได้
หกยี่สิบเก้า
อ๋อพ่อกับโอ๊ตมันเหลือเหลือแค่สองคนจะแข่งไหมตัดสินด้วยอะไรก็ได้อะ เป็นอันดับเก้ากับอันดับสิบ
ห้าพัน
ยูกิ
สิบห้ายี่ห้าสามห้า
ตัดสินด้วยอะไรก็ได้ตามถนัด
หนึ่ง
ไปไป
แกน่าจะไปนั้นแน่
ชินชิน ชินชินแข่งจบแล้วใช่ไหมขอพื้นที่แป๊บนึง น้อง วิววิว วิวกับจ่า แข่งเจอกันหน่อย
วันนี้จะมา
ตาเดียวตาเดียวคัดอันดับ
มันใช้เยอะไหม
แข่งคัดอันดับหน่อย
ประมาณสามสิบใบ
อ่าได้กี่หนังแล้วปกติ
ตอนที่มึงมีหนึ่งใช่ไหม
ตอนตอนนี้ลด
โอเค
ลดแค่หนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอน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 เล่นโมได้ ใส่ทีเดียวได้คิดทีเดียว
ไม่มีกระดูกเหมือนเดิม
ราคาผมจะได้คิด
หกร้อยสี่
ไม่ไม่ไอ้ใบนั้นอ่ะมันใบเท่าไหร่กันบ้าง
ใบไหนใบไหน
ว่ามันเป็นขายเป็นเซตหรือเปล่า
เป็นเซต ก็เซตละหนึ่งใบขั้นต่ำแต่ว่าเดี๋ยวเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวขอนับใบนิดนึงนับจำนวนอีกทีนึง
ได้ตี
ผมจะได้เก็บตังค์ มันถ้าหมื่นเก็บตังค์ยาก
ได้ วันนี้เอานู้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ให้บอกนะ วันนี้คนเยอะไม่อะไร
ไป
ไปเหรอ
แน่นอน
ไม่ได้ผมได้โปรกี่ใบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นี่เป็นหนึ่งสี่ใบอยู่แล้ว ทุกคนได้ขั้นต่ำสี่อยู่แล้ว
วันนี้ โอเวอร์เข้าเฉย
แต่รองเท้าแปะมันจะมีของอย่างอื่นด้วยไงรอนิดนึงรีบรีบก่อน ใช่ไหม
มันไม่ใช่ที่เก่าที่สิบ
โอ้ สอง
พี่เน็ตกินกี่โมงอ่ะ
เดี๋ยวให้แข่งจบก่อนแล้วกันก็ประมาณห้าโมงห้าครึ่งประมาณ
สองโอเคแล้วที่หนึ่งเป็นสาม
ห้าโมงน่าจะได้พี่ว่าน่าจะเสร็จก่อน
แต่มันเป็นเกม
เสร็จก่อนห้าโมงอยู่แล้วแหละเผลอๆสี่โมงครึ่งก็ต้องเสร็จแล้วแหละเพราะนี่มันบ่ายสองนี่รอบแปดคนแล้ว แต่ว่าเวลามันก็รอบนึงก็ขั้นต่ำครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคิดอย่างนั้นต้องรอพวกจบพร้อมกัน
ถ้าถ้าถ้าลงไป
ได้ ซีอะไรอ่ะโอเวอร์อ่ะ
จะเข้าครัวนะ
กระจกเข้า
แบงค์แพ้เหรอ
สองหน้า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 
แล้วมีไหมไปแข่งที่ไหนมา ไปแข่งที่ไหนมา
ชินชินชิน
ได้ได้
เหยียบร้านนี้ไม่มีตัวเต็ง เหยียบร้านนี้ไม่มีตัวเต็ง นู่นเชฟหาดใหญ่ยังระดับโล
โอ้ยโอ้ยกระจอก ไปเอาพี่มาดีกว่า
ไอ้นี่
ตอนมือ
ขอบคุณครับ
หน้าได้
ดีดีไว้แล้ว
ผมให้พี่ป้องฝั่ง
ได้ได้ครับผม เดี๋ยวให้ป้องส่งทางไปรษณีย์ไป
ขึ้นกรุงเทพ นึกว่าหมดแล้ว
กลับดีๆเนาะ
ไปแล้ว ไปกี่ไปแล้ว
อ่าเดี๋ยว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 จบรอบนี้เดี๋ยวสนามว่าเดี๋ยวพี่จะคลี่รางวัลแล้ว
อ่าแปดสามแปด
เพื่อมันจะ
ใครชิงแชมป์นี่เท่าไหร่นะ
รอบ แปดคนสุดท้าย ชนะแล้วโอเคเอาไหมพี่บู
ไอ้โบ๊ทเข้ารอบแปดด้วยเหรอ
มาเจ็ดเมตา
ไอ้โบ๊ทเข้าด้วยเหรอ โอ้จบแล้ว
จบแล้ว ไม่นะพี่บู
แต่ว่ามันรอเวลานี้ไม่ตลอด
ไม่เคยเห็นหน้ามาเลยเล่นมานี่
ว้าว
นี่
ใช่พี่กาดเยอะ
โอ้ยทำแทงมาดีเว้ย
สี่สองสี่
ยี่สิบสาม
ใช่วะ
สามแปด
ห่างกันเยอะไหมพี่บูห่างกันเยอะไหมเยอะความรู้สึกที่ในการเล่นอ่ะ
ยี่สิบสามสามสาม
ก็จากนั้นถ้าเขาไม่ตกโอเวอร์ถ้าเขาไม่ตกไปนิวก็จบ
อ๋อตกไปแล้วด้วย
ตกไปแล้วนิวไปทีนึง
อันนี้ทีเดียวสองสามเอ้ย
ไม่เป็นไรพี่ภูแกเอาสนุก ถ้าแกหยิบเลขหลักอ่ะน้องอาจจะไม่ได้ยิ้ม
ไอ้สาม
อันนี้คือเขาเอาสนุกนะครับ
เป็นจริงไอ้เนี่ยเอาจริงที่สุดแล้ว งั้นไม่เข้ารอบ
สามหมื่น
คิดเยอะแล้วมันไม่มีอะไร
สองสี่
เดี๋ยวมันจะมีตกไป
แปด
สี่
สามหมื่นเท่านี้
ทิ้งพลัง
ยี่แปด
เข้าสี่ตกสี่
อันนี้ของมึงใช่ไหม
เข้าทืนจู
เมเปิลได้ดีใช่ไหม
เมเปิลดีแล้วก็มีไอ้เกม
เออเมเปิลได้ดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีพอดีด้วยมีแค่สี่ ผมรอเล่นเกียร์อยู่
โอเค ไม่เจ็ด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 
เจ็ด
สองตัว
ไม่กดด้วย
สามหมื่น
พี่ภูว่างแล้วใช่ไหมพี่ภูเล่นกับน้องออมหน่อยก็ได้นานๆน้องออมมาดิน้องเล่นกับพี่ภูนะก็ได้ เออเล่นหน่อยเล่นหน่อยมาแล้ว ชมพูจะได้คุ้มหน่อยไม่พี่ภูนั่งได้ไหม เล่นกับ อ๋อจะพี่
สามสาม
อันนี้เบาไป
ยี่สิบแปด
เจ็ดไม่ไม่
เนี่ยเนี่ยโต๊ะนั้นเดี๋ยวพี่ภูแกไปหยิบเด้งมา พี่ภูนั่งฝั่งนู้นนะมาไปใกล้ๆหน่อย นี่นี่เดี๋ยวพี่ภูรอ
เปิดห้า ดูสมุด
อ่าเก็บมันก่อนไป แบ็คมาลิแล้วก็เนเกตแต่ผมไม่หมดที่ใช้ได้
อ่าตัวตามตัวหารสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ที่หนึ่งของตัวได้เข้ามา
ได้แค่ตอนที่
แล้วก็ลุกได้สองใบ
แล้ว
ไปไป
ว่า
สองสาม
แปดแปดมาเดือนหน้าใช่ไหมพี่
นี้ที่ตีแรงสุด
เดือนยังไม่ถึง
อันนี้ยี่สิบสี่
เดือนนี้โปรหนักสุดแล้ว
หลายอย่างเกิน
แล้วไปมิเนว่าอีกเจ็ดอีก
ก
กระจกขายแม่งเลย
เอาลงในช่อง
ขายผมไหม
สามพันห้า แล้วผมรับปากกับเด็กชายภูวิทย์แล้ว กระจกนี้คือสายสัมพันธ์ของ
ของแม่แล้วโว้
การเดียน
สอง
ให้มันไปอยู่กับเมียที่ตั้งโมเตอร์ไซค์ของมันเลย
เราไม่ได้แต่เก่งโรงพยาบาล ได้เก่งโรงพยาบาลเก็บไปไม่ได้
ก็บอกแล้วไอ้เหี้ยไปติดโกโก้ของ อีแม่ค้านั่นเลย
ต้องโดน
แกพูดนี่แหละ
ลง ทิ้ง ปัดมือ คนนี้โดนทิ้ง ดูก่อน ถ้าเป็นสาม
พี่ภูขอ เอ็น ซี เอส ที่มันกระแทกหัวใจหน่อยดิ
ก็ไปที่คาเดียชนคาเดียยุดเบิร์ดชนยุดเบิร์ดแหละ
ซอก้าชนยุทธ
เฮ้ยไอพี่บุยไม่ตกรอบเหรอ
อันนี้สองแต้ม
เดี๋ยวเล่นเกม
สิบ สิบเทคตัวเองสิบห้าเพอยี่สิบห้า
แม่งก็วิ่งไปเข้ามากว้างหน่อย
สิบห้ายี่สิบห้าสามห้าสี่สามสองแต้ม แล้วก็ก็ตีแวนลงเอฟเฟกต์ไป
ดันดัน
ดันดันหน่อย
แล้วมันมีที่ไหนของแบบนี้
แล้วคุณมีข้อท็อปได้ไง
อันนี้ลบไปแล้วครับไปแล้ว
ได้แล้ว แล้วใครท็อปบ้างนะสรุป
มีน้องน้องจ้า น้องแคนตอนนี้ top four แน่นอน แล้วก็
จะเป็น
แคนพลังรวมกับผม
สิบสามเพอยี่สิบสาม เทคตัวเองสามสิบสามอันนี้สามสิบแปดสี่สิบแปด
ดูเดี๋ยวนี้ไปอยู่เลย
จัดชุดใหญ่ หลังจากที่ได้ใส่แคนไม่ได้ใส่แคนไม่ได้อีกเลย
สิบสามสองสาม
แล้วอย่ารีบใช้ดวง
ใช้ใช้ไวไป
อย่าลืมนะ ไปกับ
พลิกนี้ถึง
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผม
อย่าดูเด็กนะ อย่าดูเด็ก
ไม่น่าฆ่าผม ก็อย่าให้
รอไปไหนเก็บมา
ใช่เฉยๆครับ
อยากกินอยากกินไปอยากทำนะ
ไม่เป็นยังไง
สองแหวน
อุ้ยโซก้า
ทั้งคู่ครับ สิบสาม
ไม่เห็นว่าขาดอะไร
วางกัน
แล้วก็
ไอแดงตัวใหญ่
สามารถตอนนี้ไม่เข้าเนาะ
โอ้โห ไม่เลยตังกู
ก็ไม่ได้ไม่ทำไมก็จะทำแค่เจ็ด
ที่ได้กูไปหมดแต่แม่งมาเอาแต่จะเล่นปิดเกมได้เลย
การเกมหนึ่ง
นี่รออยู่ไหนวะ
คิวแวน
รอ
น่าจะทำ
เขาก็
เขา
จะมา
ก็เก้าแปดเป็นแปดแปดพัน
โอเคกี่ที่นะ
อ่าแล้ว
เอาเลยไม่เอาเลย สีไร
ปกติ
ลุกมาไม่มีไร
ประมาณหน่อยนะ
ไม่หยิบ ปล่อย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 
อะไรกัน
ได้โอเวอร์ โอเวอร์
ไม่ประมาณ
เพราะว่าพรีเมียม
คิดคำนวณอะไรไว้
เจ็ดดาเมจที่ไม่รู้อะ
โคโลติกคอมเบอร์ดามอน
เกี่ยวอะไรกัน
แค่มาใหญ่เบาหน่อย เบาหน่อยแค่มาใหญ่
เลยไม่เสียงดัง
เรื่องนี้มันดีไง
กล้ามมากล้ามมาบล็อกหน้า
นี่สามสาม
สุราษฎร์ธานีเจอทุ่งสงนะจ๊ะ
เอาพี่ไปเลยตาย
เชื่อรอบีทีดีกว่า
นี่
แต่ถ้าไม่ใช่ทำกูคอยก็ บีที
สี่สาม
อันนี้มันใช้ยาวไหม
ยี่สิบสาม
ไม่ยาว
ตัวอะไร
สาวน้อยสาวน้อย
ว่าพอดี
แล้ว
บวกไป หมื่นห้า สองหมื่นสามห้า
ตีกำพีจีไว้แน่นนี่
อะไรครับ
ทิ้งมือหนึ่ง
สองสามมาบวกไปบวกไปหมื่น
ไม่เชื่อน้องหลอก
นี่วันจะเป็นสองใบ
สองใบ
อ่า ชนะไปนัทมานูชนะไปครับผมเด็กสุราษฎร์นะครับผม
ฟอร์มจริงๆ